แข็งแรงมากเลยอ่ะใบตองก็เป็นฟากไม้ไผ่
ครับ
แปลกตาครับแปลกตาไปปลูกต่อนะ
เอา
กินวอของชาวลาหูแดง ขออนุญาตหมดแก้วได้ไหม
ได้เลย อันนี้จะเอาย่าง
โอ้ตัวใหญ่มากเลยอ่ะครับ เย็นครับตอนนี้หนาวละ ครับ โอ้นี่
มาเนี่ย
สวัสดีครับขอดูหน่อยนะครับโอ้โหนี่ตำแบบนี้เลยครับ
ครับผมครับผม ครับผม
อันนี้คือเราหนุ่มสาวมาร่วมด้วยช่วยกันในการตำข้าวปุกครับนี่ สุดยอดบรรยากาศครับ
ใบเกี๊ยะใส่ด้วยครับ
<laughs> ครับ
ใบเกี๊ยะใบเกี๊ยะไม่ใช่เกี๊ยะ
ใบเกี๊ยะ ใบเกี๊ยะเนี่ยใส่เป็นไส้แบบนี้นะครับ
โอ้ยติดคลำหมดแล้ว อันนี้
ครับ
เอาไปใส่ทีละบ้าน
<laughs> ครับ ใช้ความชำนาญนะครับเห็นไหม
อันนี้จะลง YouTube เหรอ
ครับ
ช่องอะไรเนี่ย
beerทริป
beerทริป
ลองเข้าไป search ดู
เดินไปดูเดินไปติดตาม เอาเลยเอา ไม่ได้นับเลย
เนี่ยตำไปเรื่อยๆครับ แข็งแรงมากเลยอ่ะความคล่องแคล่วครับ
อันนี้โคอ้วนเขาทำ
ครับ ลองดูช่วยกันนะครับ
8 9 30
แต่ละหลัง เท่ากับบ้านเลยเนาะ
ครับ
30
33
33หลัง
35ครับ
อ๋อ35เหรอ
ครับผม
อ๋อ35หลัง
35คู่
หมดเลย
ครับ
ไปไว้แต่ละหลังเนาะ
32
โอ้บรรยากาศครับเนี่ยอันนี้คือเป็นกลุ่มหนุ่มสาวแล้วเนี่ยครับ
33
เดี๋ยวเราจะตามสาวไปครับ
น้ำ
น้องน้ำเหรออ๋อบ้านน้องน้ำตอนนี้จะไปที่บ้านใช่ไหมครับเนี่ย
ขอเดินเที่ยวหมู่บ้านหน่อยนะ ค่ะ
เดี๋ยวเราแวะ
ย่าดังเว้ย
บ้านอยู่ตรงไหนครับข้างบนนู่น อ๋อเหรออ๋อได้
เดี๋ยวพาพี่เดินเที่ยวหมู่บ้านสักรอบนะ
โอเคตายเลยไป
ไป
ไปส่งนะครับไป นี่เป็นหนุ่มหล่อประจำหมู่บ้านนะครับ หนุ่มหล่อสาวสวย
หมู่บ้านหน่อยนะ
ครับ
ได้เลย
สาวงามหน่อย
เดี๋ยวไปเอาเทียนครับ ของเรายังไม่เสร็จเลย
โอ้แมวตัวอ้วน
อ้วนมากไปแล้ว
เออ
ไปตามน้องน้ำไปค่ะ
โอ้โห ไป มาครับ โอ้บรรยากาศดีมากเลยที่นี่ประมาณกี่องศานะครับเนี่ย
เมื่อเช้าเห็นน้องเขาบอกว่า24องศา
24องศาเหรอ
มีน้องเขาบอกนะ
เหรอครับนะ โอ้แต่วิวที่นี่แบบ สุดลูกหูลูกตาเลยนะครับ โอ้โห ไป
โอ้เขาทำอะไรน่ะ
ครับ
อันเนี้ยที่วางเขาปุ๊
อ๋อ
เขาทำที่วางเขาปุ๊อยู่
อันนี้คือทำที่วางข้าวปุก
ครับผม
อ๋อหลังนี้คือทำที่วางข้าวปุกนะครับ
ครับทำทุกหลังเลย
ทำทุกหลังเลย
ทุกหลังเลย
ครับ
พรุ่งนี้เขาจะวางเหรอคะ
ยี่ห้อสีอ่ะบอกว่า
อืมนี่
ตอนนี้ก็ตาม
สุดยอดพี่ เดี๋ยวว่าสีกันยักษ์มาสิกี้เลย
<laughs> อ๋อนี่ฝั่งนี้ก็มาตำข้าวปุกแล้วใส่ใบเกี้ยมีเทียนด้วยนะเห็นไหม เขาจะใส่ทุกหลังเลย
เอาไปวางทุกหลังคาบ้านเลยนะ
ครับ ขอบคุณครับ ละ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ้านสาวนี่ ไปแล้ว
โอ้สาวไปนู่นแล้วอ่ะ เดินตามน้องน้ำนะครับสาวประจำท้องถิ่นแล้วก็หนุ่มหล่อ
คุณยายมาแล้ว
ครับ โอ้หลังนี้สวย
แม่น้องน้ำสวย
อันนี้บ้านน้องเลยเหรอครับเนี่ย
โอ้
โอ้สวยนะเนี่ย โอ้ บ้านสวยอันนี้ใบตองกอเลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่
ใบตองกอเป็นฟากไม้ไผ่โอ้
แม่นแล้ว
ขออนุญาตขึ้นไปเที่ยวได้ไหม
ได้
ไป
ขออนุญาตขึ้นไปเที่ยวหน่อยนะคะ
เที่ยวหน่อยได้ไหมครับ
ครับผม
ได้ค่ะ
นี่
โอ้
ผมเนาะ
ไงเขาเอามาวางแบบเนี้ย
ไปดู
อ๋อไปดูหน่อยไปดูหน่อยโอ้ น้องให้ข้อมูลดีมากเลยนะ หมาดุไหมเนี่ย อ่ะ น้อง
เนี่ยเขามาวางแบบเนี้ย
อ๋อเขาวางแบบนี้อ่ะคนนี้ใช้ไฟหน่อยครับ มืดมากเลย นะ
ไฟไม่ได้ต่อ
อ๋อไม่แล้วครับใช้ไฟมือถือได้ อ๋อนี่ไหมเขาทำเป็นชุดหนึ่งแบบนี้
ไม่ใช่ชุดค่ะแต่ละหลังคาเอามาไว้
ใช่แล้วเขาเอาเทียนแซนเร่ง เทียนแซนเร่ง
ครับ
บ้านละคู่
แต่ละหลังก็จะเอามาไว้
หนึ่ง ถ้ามีวัวก็สอง
ทุกบ้านเลย
หนูนี่มันมา
ทุกบ้านเลย
บ้านละคู่ไง
เกิน
ครับครับ
ตอนมันมาเกินเนาะ
อ๋อครับนี่
อ๋อ
ไปเอาใจไว้หน่อย
สาวทำแล้วไปไว้หรือยังคะยังเนาะ
ยังค่ะ
กำลังทำเสร็จไหม
อ๋อครับ
อ้าวการจะไป
นี่
เหนื่อยนะบอกให้
เทียนหนึ่งอัน
<laughs> เห็นครับเห็นการตำนี่เหนื่อยนะต้องใช้แรงมากเลยอ่ะ
อืม
ครับ
เทียนหนึ่งอันใช่ไหมคะแล้วก็ข้าวปุกหนึ่งคู่
ใช่
ครับ
อ๋อเอาไปไว้ทุกบ้านเลย
พี่นี่ อันนี้มาเลย โชคดีมากเลยมันตรงที่จะกิวอ่ะ
ครับครับ
ได้ครับ
เพราะว่าหาดูได้ยากนะกินวอเนี่ย
ใช่ใช่
<laughs> แม่น
ครับครับ โอ้โห
เดี๋ยวลองเดินไปเที่ยว
ได้
หมู่บ้าน
ขอบคุณมากนะครับนะ
นุ่งเขาทำกันกำลังทำที่มาเขาปุ้ยเดี๋ยวพาไปชมกันพี่
นี่สาวงามประจำท้องถิ่นนะครับน้องน้ำนะ
นั้นจะไปกี่โมงเอ่ย
อีกการจะไปแล้วน่ะ
กำลังจะไปแล้ว
อ๋อ เดี๋ยวขออนุญาตเดินเล่น
เนี่ย
อ๋อ
ไปด้วยนะ
ครับได้
ไปดูที่เขาทำวางที่เขา
เรียนเนี่ยเอก
วางเขาปูไหม
ไป
อ๋อได้ไปดูหน่อยปะ
เขากำลังทำอยู่อ่ะตัวเนี้ย
ขอบคุณค่ะอ๋อนี่ไงคุณยายกำลังเตรียมเทียนให้น้องน้ำดูคุณยาย
อ๋อ
เออ
เทียน
คุณยายนี่คุณยายน้องน้ำใช่ไหมครับหรือคุณแม่ครับ
เออ ฮะ
เป็นคุณแม่หรือว่าคุณยาย
คุณยายหรือคุณแม่
อันนี้
ลูกสาว
ลูกใจลูกสะใภ้
อ๋อ
อ๋อ โอเคโอเคครับลูกสะใภ้
ลูกสะใภ้สวยเนาะ
ครับ
ลูกชายคุยเก่งมากเลยค่ะ
อ๋อเมื่อกี้ลูกชายหรือเปล่า
จ้ะ
โอ
โอ้ลูกชายหล่อเนาะ
้ นี่เดี๋ยวตามน้องน้ำไปนะค่ะ
โอ้ ครับครับ ไป
ค่ะ
โอ้
เนี่ย
ไป
บ้านหลังใหญ่นะ
หลังใหญ่อยู่ตรงไหนครับ
นี่ครับ
อ๋อได้
เขากำลังทำที่วางเขาปู
เขากำลังทำที่วางข้าวปุก
รับเปิดเสียตี
ไปดูหน่อย
ไปค่ะตามน้องน้ำกับน้องชื่อน้องอะไรครับ
ครับ
นี่ก็อ้วนไป
มีข้าวสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มาเที่ยวหน่อย โอ้โห
ถ้าเสียยัง ไอ้เอาอะ
อ๋อเขาทำที่วางข้าวปุ๊ก
โอ้นี่ไงนี่ไง
เป็นไม้ไผ่เนาะ
ครับ
ไม่ครับ
โอ้พี่เพิ่งเคยเห็นนะนี่
เดี๋ยวไปดูบ้านหลังอื่นก็ได้มี เอางัก
ค่ะ
ไปดู
ไป
นี่เดี๋ยว
เรื่อยๆครับ
อะไรมา
โอ้
นี่ต้นสนนะครับ ก็มาเที่ยวหลังนี้หน่อยครับ โห
ดังไฟ
โห
สวัสดีค่ะโอ้ร้านขายของชำอีกร้านหนึ่ง
สวัสดีครับ อันนี้ก็
ร้านขายข้าวซอย
ขายของชำหรือเปล่า อ๋อขายข้าวซอยเหรอ
มีอยู่ไหมคะ
ไม่มีแล้วหมดแล้ว
หมดแล้ว อู
เลิกแล้ว
้
ขอเที่ยวหน่อยนะคะ
ครับหมดแล้วหมดแล้วนะ ขออนุญาตเที่ยวนิดนึง
นี่ไงครับผม
ครับ
มาอุดหนุนขนมน้องค่ะนี่มาวางแล้ว
วางข้าวปุ
ครับ
ดูหน่อย
อ๋อ
ที่วางข้าวปุเนาะ
ที่วางข้าวปุกนี่ไงนี่ไงนี่ไงแปลกแปลกเดี๋ยวเขาเอาวางเรียงแบบนี้ก่อนวางเรียงกระด้งแบบนี้นะ
ไปให้น้องก่อน จ้ะ
ครับ มีเทียนแล้วก็มีข้าวปุก
เรียบร้อย
เนี่ยเขาทานจากไม้ไผ่
เรียบร้อยเสร็จ ครับ
หลังละหนึ่งคู่อ๋อนั่นไง
เขาทำจากไม้ไผ่เป็นกระบอกไม้ไผ่แบบนี้เลย
ทุกหลังต้องทำ
อ๋อ เป็นชั้นวางแบบนี้เลยนะแปลกตาครับแปลกตาเห็นไหม
ครับ
เขาเรียกว่า
บางคนก็ สูงหน่อยบางคนก็เตี้ยนะ
ที่วางข้าวปุก
ครับผม
อ๋อ
มันยังไม่ได้มาวางต้อง
โห
ครับครับผม
ครบก่อน
ครับ
ต้องรอมาให้ครบก่อนแล้วจะมาขึ้นมาวางทีเดียว
ได้ ครับ
คือเนี่ย
แปลกตาครับ
แปลกตาเนาะ
ไปต่อ
ขายข้าวซอยด้วยนะ
ร้านขายอาหาร ร้านขายอาหาร
ก็จะเอาวางไว้แต่ละหลังแต่ละหลังนะครับน่าเป็นประเพณีนะครับ นี่ ตามหนุ่มรอสาวสวยไปครับ น้องทิวแล้วน้องน้ำนะ โอ้โห โอ้เลี้ยงไก่ตรงนี้ด้วย ไปดูดีกว่า
เฮ้ยไม่ยอมเลยอ่ะ
คุกไก่คุกไก่
นี่ก็วางแบบนี้เลยนะครับ
อ๋อ
โอ้หลังนี้ก็ดิบด้วยเนี่ย อ๋อวางทุกหลังทุกหลังนี้เลยเข้าใจแล้วครับ จนครบ35หลังเนาะ
ครบเสร็จเขาก็จะเอาวางไว้บนไม้ไผ่ที่
ครับผม
ครับ
เขาทำไว้
ที่วางข้าวปุกนะแต่ละหลัง
จ้ะ
หนึ่งเป็นหนึ่ง
จะ สูงต่ำไม่เหมือนกัน
จ้ะ
ครับ
นั่นไงครับ
นี่ไงเขา
อะไรเนี่ย
อ๋อนู่นข้างในนู่นปะ
ทำไว้ละไปดูนี่บ้านใครเอ่ย
อันนี้บ้านผมอันเนี้ย
นี่ก็บ้านชาวบ้านเนาะรู้จักกันนะ
บุกบ้านเอาพี่เอาไปเลยจ้ะเดี๋ยว
โหดูห้องครัวขลังมากเลยครับ
สูงมากเลยครับผมพี่
นี่ ดูความขลังของครัวนะครับแล้วก็มี ข้าวโพดนี่จะเอาไปปลูกใช่ไหมครับ
ครับเนี่ย
นี่เห็นไหมโอ้โหเห็นไหม นี่ ไปปลูกต่อนะ
เอา
แล้วก็ที่วางข้าวปุกนี่อยู่ตรงนี้ครับ
อันนี้สูงมากเลย
ครับ
สูง เจ้าของบ้านให้ดูสูง
นี่ไม่สูงนะครับนี่
ตัวเนี้ยเจ้าของบ้าน
อ๋อเหรอ
อ๋อในบ้านน้องทิวเหรอ
บ้านผมเหรอ
อ๋อบ้านน้องทิว หนุ่มหล่อเจ้าหมู่บ้านคนนี้ครับนี่
นี่ข้าวหมูไหมนี่
โอ้หล่อมากคนนี้ครับมีแฟนเนี่ยครับเนี่ย
ยัง
หนุ่มโสดนะ ตอนแรกนึกว่าเป็นแฟนน้องน้ำไม่ใช่นะครับ
ไม่ใช่
เป็นหนุ่มโสดอยู่อ่ะ สาวๆเห็นคลิปนี้อย่าหลง <laughs> อย่าหลงเสน่ห์น้องทิวนั่นน่ะ
อันนี้หุงอะไรครับ
ครับ
เข้าอยู่นี่
โอ
อ๋อหุงข้าวอยู่เราดูหน่อยดูหน่อยครับ
้
ก็เอาไปตำ
เดี๋ยวก็ไปเอาตามมันครับผม
เอาไปตามต่อ
อ๋อ
ใช้ข้าวสวยเหรอคะ
ข้าวเจ้า ข้าวเหนียวครับ
ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียว
ครับผม ไม่ใช่ข้าวเหนียวไม่ได้
ครับ
จ้า
อ๋อที่น้องบอกว่าน้องยังไม่ได้ตำใช่ไหมกำลังหุงอยู่
เดี๋ยว
<laughs> โอเค
นี่จะสุกแล้วเนี่ยเมื่อกี้พี่เขายกลงเนี่ย
แกสุกแล้ว
ถ้ามันไม่ร้องมันไม่ได้อ่ะ
อ๋อ ได้
มันต้องร้องอ่ะเดี๋ยวผมจะไปตัง
ครับโอเคขอบคุณมากครับน้องทิว
ครับ
โอ้บ้านน้องทิวนะครับ
ข้าวหมูเดี๋ยวข้าบางคนนี้เดี๋ยวลองทับแรงๆนะครับ
ครับ ได้ไป
ตอนเช้าค่ะไหม
เช้าค่ะ
อ๋อทุกบ้านเลยเหรอ
ค่าทุกร้านเลยทุกบ้านเลย
ว้าว
โอ้ทุกหลังเลยเหรอ
<laughs> กี่โมงน่ะ
บางคนก็ตัวใหญ่ เขาบางคนก็เลิกแต่ตี 5คือไหม
เหรอโอ้โห
6 โมงก็เริ่มแล้วเนาะ
ครับ
ตามสาวงามไปก่อน
ตี 5 นี่เริ่มละ
เลยครับนี่ลงน้ำ
เจอโดยบังเอิญนะ
ครับโอ้โหได้ความรู้นะครับ
อร่อยไหม
โอ้แม่ค้า
ข้าวซอย
ขายข้าวซอยแต่ว่าหมดแล้วเสียดายมาก
พรุ่งนี้ขายไหมจ๊ะ
ครับ
พรุ่งนี้ไม่ขายข้าวซอยแต่น่าจะขายก๋วยเตี๋ยวแล้ว
คนที่ขายก๋วยเตี๋ยวแทน
อ๋อเดี๋ยวเรามากินนะ
ได้เผื่อจะมาอุดหนุนหน่อยนะครับเนาะ
จ้า
ขายตั้งแต่กี่โมงครับ
แม่มาพาไปนะ
ไม่หนูไม่ใช่เจ้าของร้านค่ะ
อ๋อไม่ใช่เจ้าของร้านมาช่วยทำ
ช่วย
ค่ะ
แต่พอจะรู้เวลาไหมครับกี่โมงครับ
อ๋อ8 โมง 9 โมง
อ๋อ8 โมง 9 โมงเช้าเผื่อตื่นเช้ามาจะมาแวะกินหน่อย
จ้ะ
ครับเนาะ
พี่จะถ่ายรูปกับน้องขอบคุณค่ะพรุ่งนี้มากินก๋วยเตี๋ยวนะ
ครับ แม่ค้าครับ ครับไว้เจอกันนะครับ
แล้วเย็นนี้ไปไหนคะบ้านหลังนี้หรือเปล่า น้องอ่ะ
หนูอยู่บ้านหลัง
อ๋อ
บ้านหลังนู้นครับ
ข้างบนเนี่ยค่ะ
ได้ขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวกลับบ้านไหม
กลับค่ะ
ป่ะ
ไม่ค่อยรู้ทางค่ะ
อ๋อหนู
หนูเพิ่งมาอยู่
ไม่เป็นไร
อ๋อได้ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
หนูไปวางเฉยๆก็ได้ค่ะ
ไม่เป็นไรครับ
รอแฟนนะ
อ๋อได้ค่ะ
อ๋อได้
รอแฟน
ครับ
คือ หนูเพิ่งมาอยู่ไม่นานค่ะหนูไม่รู้ว่ามีบ้านไหนบ้าง
กี่เดือนน่ะ
อ๋อมาอยู่ไม่นานนะครับเอาได้
พี่เจ้าของบ้าน
เจ้าของบ้านมาแล้วครับได้ขอบคุณมากครับเนาะ
ค่ะ
ครับได้
เดี๋ยวเราก็ดูบ้านสักนิดนึงในบ้านน้องคนสวยอยู่ข้างบนนี่นะ
อ่ะตอนนี้เราได้หนุ่มลอยคนมา ส่งน้องน้ำนะครับ
ไปที่ดูวิวมุมขวา
ดู วิวอะไรจะงามขนาดนั้นครับ
สวยมาก
ป่ะ เห็นเมื่อกี้น้องทิวบอกว่าเราโชคดีมากเลยที่มาในช่วงเทศกาลแบบนี้นะ
ใช่ค่ะ
ครับกินวอนะของชาวลาหูแดงนะ
โอ้ช่วยกันตามอีกบ้านหนึ่งละ
นี่โอ้หลังนี้ก็ช่วยกันตำนะไปดูกัน
พี่กลัว
ป่ะ <laughs> สวัสดีครับ โอ้หมู สนใจมาก ไป มาเยี่ยมหลังนี้หน่อย สวัสดีครับ อาพุทธยามาเที่ยวหน่อยครับ อ่ะวางข้าวปุกกันก่อน
หลังตู้
อ๋อนี่วางแบบนี้ ในตู้ มีเทียน มีข้าวปุกนะครับ ครับ บ้านหลังนี้ก็มาตำกันนะครับ มาก สาวต้องช่วยกันนะครับ
เข้าใหม่เข้าใหม่
ขอบคุณมากครับ แก้วมาก
จากเจ้าของสตูดิโอค่ะ
น้องฝ้ายน้องดาน้องปิงครับ โอ้เจอญาติของน้องฝ้ายนะครับนี่โอ้คุยเก่งเหมือนกันเลย
ใช่หมดเลยเนี่ย
ญาติหมดกันเนาะแล้วก็รู้จักน้องดาด้วยใช่ไหมครับน้องดาน้องสาวน้องฝ้ายอ่ะ
รู้
จักเนาะ ตอนแรกนึกว่าน้องดา <laughs> เหมือนกันเลยทรงผมเหมือนกันนี่สีผมนี้เลยครับโอ้นี่
เครือเดียวกันเครือเดียวกัน
ครับอ๋อ คือมากเลยประเพณีครับ
ไม่แรงไม่อร่อยว่ะ
<laughs> ต้องแรงๆหน่อย
ต้องแรงๆ
ครับ ญาติของน้องฝ้ายนะครับเนาะ บ้านเราแดงก็คึกคืนมากเลยตอนนี้ใส่ข้าวไว้แล้วเนี่ย
มันจะเพราะว่าในญาติพี่น้องบริเวณที่ใกล้เคียงตามได้
เสียงมือเหมือนกันนะเนี่ย
นี่นะอยู่แค่ยังอยากดูแล
ครับ
ตะกี้หนูกินไปแล้วหนึ่งเนี่ยอร่อยดี
อันนี้คือผสมอะไรบ้างครับ
ผสมได้บ้างไอ้ อันยังก็มีผสมอะไรอย่างห้อง
บ๊วยแล้วก็ ข้าวหมักเนาะ
ค่ะ
ชิมเลยอันนี้ไม่ค่อยหวานเท่าไหร่
เทเยอะมากเลย ฮะ
ลองดูนะครับ
ลองดู
มันวายนะน้อง
ค่ะ
อร่อย
อันนี้มันจะจางหวานไปหน่อย มันต้องเติมหวานหน่อย
อร่อยอร่อยอร่อยมากเลยครับขออนุญาตหมดแก้วได้ไหม
ได้เลย
ได้เลย
ใจนึกว่าน้องดาไม่ใช่นะเหมือนกันครับน้องอะไรครับนี่
ไม่ค่ะ
น้องไม้
เป็นลูกพี่ลูกน้องกัน
ลูกพี่ลูกน้องของน้องดา
สวยเหมือนกันเลย
สวยเหมือนกันสาวบ้านนี้หน้าตาดีหมดเลย อ่ะหมดแก้วนะครับ
หมดแก้ว
พี่เอาใจก่อน
เอา
เอาเห็นปะ
พอก่อน
ขอบคุณมากครับ
จ้า อันนี้ เพิ่งลงใหม่นะ
ลงใหม่ค่ะลงใหม่
ลงใหม่ลงใหม่
นี่ อ๋อเหรอ เสียวมืออ่ะ
มันต้องใช้งานตลอด
ครับ
ไอเดดไอเดด
เออเตโก้เฮ้ยเราไป
อันนี้มันทำไปไหนบ้านหนูจะเอง
ไปก่อนบ้านใหญ่ครับ
เต้น8 วันเลยกะ
8 วันแต่เริ่มเต้นนี่จะเป็นของวันพรุ่งนี้ค่ะ
โอ
8 วันมันจะมีปีของแม่ยิงอันนี้คือ4
้
วันแรกนี่เป็นของแม่ยิง4 วันหลังนี่เป็นของปีใหม่พ่อใจ
อ๋อ
เดี๋ยวลองดูตารางงานก่อนเนาะ
ครับ
ค่ะ
ลงไม้มาครับ
ขอบคุณจ้าคนงาม
ครับก็พามาชมบรรยากาศการตำข้าวปุกยามเย็นนะครับก่อนพระอาทิตย์ลับขอบฟ้านะครับชาวบ้านก็ร่วมด้วยช่วยกันขยันขันแข็งนะหนุ่มสาวแต่ละบ้านก็โอ้โหสุดยอดแล้วก็ คุยเก่งนะครับนะ
เมื่อกี้อาจจะได้ตัดเสียงนิดนึงเนาะเพราะว่าเปิดเพลงดังนะเฮียเนาะแต่จะให้ดูบรรยากาศความสนุกสนานเนาะ
ครับ ครับ ครับ
ของวัยรุ่นมาช่วยกันตำข้าวปุกนะ
ใช่ โอ้เอาไปบ้านนะคุณแม่นะขอดูหน่อยโอ้บรรยากาศ ครับ
โอ้เอาไปบ้านเนาะ
แอบูได้จ้า
เรากินไปแค่นี้นะเย็นนี้ไม่ต้องกินข้าวแล้ว
ครับ ไม่ต้องกินข้าวแล้วคนนี้อิ่มแล้วนะไปทิพย์กินไปหนึ่งจอก <laughs> ครับ ไป
Ya.
อาบูได้จ้า ครับ
Nak tahu eh, ni be pala be.
กลับมาห้องครัวนะครับมาดูว่าทำอาหารอะไรเอ่ยครับ
วันนี้ทำ แต่คิดว่า
มีฟักทองนะครับ
วันนี้ทำแกงฟักทองแล้วก็ผัดผักกาดผักกะหล่ำแล้วก็ย่างหมู
อ๋อ นี่
ซอยฟักทองนี่
ครับอ่ะ
อุ่นมาก
ครับ
เราก็นั่งนี่ก็ได้นั่ง
อุ่นอุ่นพี่แววนั่ง
นั่งใกล้เตาเนาะเห็นไหม
เจ้า
นั่งใกล้เตา
โอ้โหอุ่น
ธรรมชาติดีเนาะ
ครับ
อุ่นแตะๆจ้า
หนาวแล้วตอนนี้ครับ
โอ้คือ
อยู่เชียงใหม่เนาะ
อยู่เชียงใหม่เจ้า
เชียงใหม่ครับ
เชียงใหม่อ๋อ
ขึ้นแมว
โอ้เชียงใหม่ก็จะได้เปิ้ลมาได้ลง เส้นเหลี่ยมรู้ว่าไปเอวที่ไหนมาก่อนเนาะ
แม่ละค่ะ
อ๋อ คนเชียงใหม่ก็มาเอวอยู่รู้แต่
แม่แอลไก่
ครับ
ค่ะโอ้โหนี่
ดูคุณยายปอกฟักทอง กรุบกรุบเลย
ฟักทองปลูกเอง
ปลูกเองนะ
ปลูกเอง ปลูกเองหมดเลย
ครับ
ฟักทองไม่ได้ใส่ปุ๋ยไม่ได้ฉีดยา
ดูหมูปะโทหมูย่างนะคะ
ครับ
จ้ะ
ทำหมูย่าง
อันนี้หมูดำหรือว่าหมูบ้านนะครับ
อันนี้หมู่บ้าน
หมูบ้านเนาะ
หมูดำผู้นี้
อ๋อหมูดำพวกนี้
เนี่ยเลี้ยงไว้ผู้นี้จัด
อืม
เนี่ยไงก็คนโตล่ะเนี่ยใครเรียกผู้เสียเขาใจ อ่ะตอก็ชื่อไว้ก็แพ้รออ่ะโตตัวกันเพื่อนมาป่ะ
แต่ละหลังได้ยินเสียงตำข้าวปุกไหม
ครับ
ปุ๊กปุ๊กปุ๊กเมื่อกี้ไปลองตำข้าวปุกมาแล้วอดทอ
อ่ะตอสม
ม่วนขนาด
เอวเอวค่อยบ้านล่ะ
ซอยเป็นชิ้นๆ
เจ้าเกือบแล้วค่ะ
ครับ เกือบละ
อ๋อ เดี๋ยวเลย
แสงไหม มันผูกก็เต้นเนาะตั้งแต่ผูกไป
มาพูดยังมาพูดนี่กันนัก มาพูดนี่กันนักเลยข้าวหมูต้องได้ทำกับข้าว
ฮะ จ้ะ
ใส่เป็ดใส่อัวแปลงอย่างไว้ใส่อัวทุกอย่างเนาะ
อ๋อมีซีโอเตอร์ เมนูอาหารมันผูกต้องอลังการแน่เลยเนาะ
เจ้าพูดเมื่อเช้านี่นะต้องทำกินกัน ทุกบ้านทุกบ้านเขากินกันเรียกอะ
โอ้
และบอกก็คือ
จ้ะ
วันฮือก็หา
ค่ะ
ดำหัวเนี่ย ติ้งเจ้าสวยไงวะเตี้ยเขาเนาะ
อ๋อ
ก็สิ้นติ้งเจ้าสวยละ <laughs> ฮัลโหลฮัลโหลก็ป้าหลวงกับมาดิ อันนี้จะเอาย่าง พริกเข้าเนื้อเข้า นี่ย่าง
ย่างนะครับเนาะ
ย่างย่างแล้วก็เดี๋ยวมัก
ครับ ย่างหมักนะ ส่วนนี้ก็หั่น ฟักทอง
ค่ะจ้า
กับ
เพลงลาหู
ให้เรา
อึดหูทำไมครับ
ปวดปะทุ
<laughs>
ปวดความเสียงดังเหรอ เอ้ยขอมา เสียงที่ติดเสียงเนี่ย มันไม่เสียงหนู
โอ้เที่ยวหน่อยนะครับโอ้โห ขอดูหมูหน่อยนะครับ <laughs> นี่ล้มหมูแล้วนี่ ครับ หมูตัวใหญ่มากเลยนะครับ ฝั่งนี้ก็ต้มน้ำหมดนะครับ
ทำไมวะ
ก็เป็นการ ก้อนขนหมูออกนะแล้วก็มีเสียงชาวบ้านเล่นประทัดกันนะเป็นประเพณีนะครับโอ้โหคึกคืนมากเลย ครับ <laughs> อันนี้เพลงลาหูนะครับ เพราะเลยนะ
พิซซ่าพิซซ่า
พิซซ่า
โอเคพิซซ่าทำให้พี่หน่อยพิซซ่าพิซซ่า
กินพิซซ่า พิซซ่านะ ครับ พิซซ่ามาแล้วครับ
มาดู
น้องทิวก็เอาข้าวปุกมาไว้ที่บ้านหลังนี้อีกหลังนะเนาะโอ้โหพระเอกครับไปละ <laughs> โอ้มีการคึกคืนครับ ก็ทุกหลังจะล้มหมูนะครับ4 วันแรกล้มหมู4 วันหลังล้มไก่โอ้
หนาว
ครับไอออกปากกันนะเห็นไหม โอ้โห
น่าจะสักกี่องศาเนาะ
ครับเห็นชาวบ้านบอกว่าเมื่อคืนนี้6 องศาโอ้โหเย็นมาก ครับเนี่ย
เมื่อคืนนี่เย็นมากๆเลยโอ้
ครับ
โอ้องศา
ดูมือนะลูก
ไอ้อย่างมันน่ะ
สะดือเหรอ
ดู
สะดือครับสะดือ
เนี่ยมีหมดแล้ว สวยแล้ว
是不会啊？
สวยแล้ว
啊？我妈塞不要
ไม่เคย
你这个我
ไหม ถ้ามันจะให้กินไม่ได้จะโลสาขนาดเธอยังซื้อเนื้อไก่ให้มันกินเลย
还在家。
หมูนี่มันไม่เตะต่างกับไก่หรอกขนาดเธอยังซื้อไก่ให้มันกินเลย
อันนี้มันดีแล้ว
โอ้คนยังกินเลยดี
เกี่ยวตักเรื่องนี้ ได้ใส่ยาที่ตีแล้วสิ
ชาวบ้านก็มาทักทายครับก็มา
เออ
กลับมาที่บ้านนะครับเนาะเพื่อที่จะมากินวอกันนะครับ
ผมไม่รู้ว่าพี่ไม่สบายนะเดี๋ยว
ไม่ต้องวันนี้ไม่ต้อง
แก๊งสาวๆ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาไว้ข้าวขอผู้หญิงกินของบ้านซาลาเปาหมกก็ค่อยข้าวก็ได้เอาเกี้ยวมาอะไร
เลือด
แล้วกูจะเราเตียเต็มไหมสิโอ้โทโท
ครับ
คือได้ข้าวอ่ะได้
โตหูเจ้าให้ดอลาเดีย
น้องเลือดออกก่อน
ตักที่ไหมสมมวยอ่ะ สมมีตักไหม
<laughs> ครับ
เชือกเลยเชือกเลย
เกรงใจโอ้
ยกไปบนบ้านแล้วครึ่งซีก
แล่หมูเสร็จก็ยกไปที่บนบ้านเลยนะโอ้โหหนักนะเนี่ย ดู
เล่
อย่าผมไม่ใช่หรอจะหาใช่หรอ
โอ้ยกแล้วครับนี่โอ้มาแล้ว เลยครับ
เลย
ขึ้นมาเที่ยวบนบ้านนะครับก็จะมาแล่หมูกันต่อนะครับ ครับ
ทำเมื่อใดทำกินวันนี้นะคะพวก
ถ้าตามวันนี้ก่อนแม่คือวันนี้
ครับ
เอาอะไร
ดูนะรถทางให้กินแล้ว